สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าการเปลี่ยนอาชีพนั้นเปลี่ยนยังไงแล้ว job หาได้จากไหนนะครับ แน่นอนว่าตอนเริ่มเกมมาทุกคนจะเป็น Novice เหมือนกันหมดถูกป่ะ แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามันจะเปลี่ยนคลาสแรกอะตอนช่วงเลเวลเท่าไหร่หรือว่า job เท่าไหร่เพราะผมกดกดมาแล้วมันไปไวมาก ซึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะผ่านช่วงนั้นมาแล้วล่ะ ต่อมาเพื่อนๆน่าจะสงสัยว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยนคลาสสองได้เมื่อไหร่ ปัจจุบันคลาสหนึ่งที่ผมเล่นอยู่ผมเป็น Swordsman ถูกป่ะ จะเปลี่ยนคลาสสองได้ job ต้อง ห้าสิบ ก่อนครับ ซึ่ง job ดูจากข้างบนตรงนี้นะ ถ้าเกิดสมมุติ job เราถึง ห้าสิบ แล้วเราก็แค่มากดที่ตัวละครครับ กดไปที่ปุ่มเปลี่ยนอาชีพ เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกว่าจะเปลี่ยนเป็น Knight หรือเป็น Crusader สำหรับคนที่เป็น Swordsman นะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคลาสหนึ่งเป็นอาชีพอื่น ไม่ว่าจะเป็นโจรเป็น Archer หรือเป็น Acolyte ก็แล้วแต่เป็นขั้นสูงของตัวเองไปนะเป็น Hunter Ranger Assassin Rogue Priest แต่แน่นอนว่าทุกคนจะต้องผ่านเงื่อนไขนี้ก็คือตัวละครหลักมี job ห้าสิบ นะครับผม ซึ่งปัจจุบันผม สี่สิบเก้า ละใกล้จะได้เปลี่ยนอาชีพแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติหากใครเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวหลักที่ฉันเล่นเนี่ยฉันไม่ชอบอ่ะฉันอยากเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นได้ไหมได้นะครับ อย่างผมตอนนี้ผมเล่นเป็น Swordsman ใช่ป่ะผมผมเล่นไปเรื่อยเฮ้ยผมว่าผมไม่ชอบว่ะ ผมอยากเล่นเป็น Mage แล้วผมอยากเป็น Wizard สามารถกดเปลี่ยนอาชีพได้ตรงนี้นะครับด้านขวาบนที่เป็นปุ่มสีเหลือง เราสามารถเลือกอาชีพคลาสหนึ่งของเราใหม่ได้ แต่ต้องมี item นิดนึงนะพอกดเข้ามาปุ๊บจะเป็นหน้านี้เห็นไหมมันจะบอกว่าเอ้ยแล้วคุณจะเปลี่ยนไปอาชีพไหนล่ะปัจจุบันอาชีพคุณคือ Swordsman อยู่นะคุณจะเปลี่ยนไปเป็น Mage เป็น Archer หรือเป็น Thief หรือเป็น Acolyte ก็ได้แล้วแต่คุณอ่าสมมติผมอยากเปลี่ยนเป็น Acolyte ใช่ป่ะผมก็กดไปเตาะเห็นไหมแล้วขึ้นชีพ Acolyte มาเอ้ยแม้ขึ้นชีพมันก็จะขึ้นอาชีพ Mage มาแต่ต้องใช้พรมเปลี่ยนอาชีพนะครับอันนี้น่าจะมูลค่าประมาณ สองพัน เหรียญทองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ในร้านค้าเดี๋ยวพาไปดูอีกทีตอนตอนหลังนะครับผมแต่ข้อเสียของมันคือว่าถ้าเกิดเราย้ายอาชีพหลักตรงนี้ไอ้คู่หูของเราตรงนี้เราต้องมาปั้นใหม่นะอย่างผมอะปัจจุบันผมเล่นเป็น Swordsman เพื่อที่ตั้งใจจะเป็น Crusader ในคลาสสองถูกปะหมายความว่าถ้าเกิดผมย้ายไปเป็นอาชีพ Mage แล้วย้ายไปเป็น Wizard ในคลาสสองผมจะไม่มีตัวแท้งผมจะต้องปั้น Swordsman ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ซึ่งก็จะเปลืองทรัพยากรเข้าไปอีกอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เห็นปะตอนแรกผมเล่นโจรมารู้สึกว่ามันผ่านด่านยากมันผ่านคอนเทนต์ยากผมก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเป็นธนูแทนที่เป็นตัว damage ก็จะเปลืองทรัพยากรในการอัพโจรไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวงั้นคิดดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพนะครับ แล้วสำหรับคำถามต่อมาที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้ว job หาจากไหนต้องบอกก่อนเลยว่า job ในเกม Idle แบบนี้นะครับมันจะสามารถหาได้จากการผ่านด่านหลักเท่านั้นนะครับ quest หลักเท่านั้นก็คือการกดท้าสู้บอสตรงนี้ถ้ากดแล้วสู้ผ่านถึงจะได้ job นะ job ไม่สามารถหาได้จากการออฟไลน์นะครับเดี๋ยวผมกดตรงนี้ให้ดูเนี่ยที่เป็นการฟาร์มออฟไลน์นะครับกดตุ๊บไปเห็นไหมปึ๊บมันจะขึ้นหน้านี้มาสิ่งที่ได้จากออฟไลน์คืออะไรครับนี่ได้เงินเซนีได้ base job ที่เป็นดาวสีฟ้าได้ขนม่วงที่ไว้อัพเลเวลคู่หูหรือว่าเบของเรานะครับได้ผมอัพ skill เบแล้วก็ได้ก้อนสีฟ้าไว้สำหรับเล่นกอบบินน่ะนะครับแล้วก็ของ drop ทั่วๆไปเห็นไหมว่ามันจะไม่ได้ job จากการฟาร์มออฟไลน์นะถ้าอยากได้ job จะต้องกดท้าสู้บอสตรงนี้แล้วให้ผ่าน ก่อนจากกันไปบอกผมหน่อยครับ เพื่อนๆใช้เวลากี่วันถึงจะเปลี่ยนคลาสสองได้ ส่วนตัวผมนั้นใช้เวลาประมาณ สาม วันนิดๆครับ คืนนี้น่าจะเปลี่ยนได้ ถ้าคุณรักการเล่นเกมก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดพรีเมียม gameplay จัดจ้าน ครบทุกแพลตฟอร์มที่เดียวที่ช่อง